พระวาจาประจำวันอังคารที่ 6 เมษายน 2021 อัฐมวารปัสกา บทอ่านจากหนังสือกิจการอัครสาวก เปโตรยืนขึ้นพร้อมกับบรรดาอัครสาวก 11 คน และพูดกับประชาชนด้วยเสียงดังว่า ดังนั้นขอให้เผ่าพันธุ์อิสราเอลทั้งมวลรู้แน่เถิดว่า พระเจ้าทรงแต่งตั้งพระเยซูผู้นี้ที่ท่านทั้งหลายนำไปตรึงบนไม้กางเขน ให้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระคริสตเจ้า ถ้อยคำเหล่านี้เสียดแทงใจของทุกคน เขาเหล่านั้นจึงถามเปโตรและอัครสาวกอื่นๆว่า พี่น้อง พวกเราจะต้องทำอย่างไร เปโตรตอบว่า ท่านทั้งหลายจงกลับใจเถิด แต่ละคนจงรับศีลล้างบาป เดชะพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เพื่อจะได้รับการอภัยบาป แล้วท่านจะได้รับพระพรของพระจิตเจ้า พระสัญญานี้มีไว้สำหรับท่านทั้งหลาย สำหรับบุตรหลานของท่าน และสำหรับทุกคนที่อยู่ห่างไกล ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของเราจะทรงเรียก เปโตรกล่าวถ้อยคำอีกมาก อ้อนวอนและตักเตือนเขาว่า ท่านทั้งหลายจงช่วยตนให้รอดพ้นจากคนชั่วร้ายในยุคนี้เถิด คนเหล่านั้นรับถ้อยคำของเปโตรและได้รับศีลล้างบาป วันนั้นผู้มีความเชื่อมีจำนวนเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 3,000 คน พระวรสารบุญยอน เวลานั้นมารียังคงยืนร้องไห้อยู่นอกพระคูหา ขณะที่ร้องไห้นั้น นางก้มลงมองในพระคูหา ก็เห็นทูตสวรรค์สององค์ สวมเสื้อขาว นั่งอยู่ตรงที่ที่เขาวางพระศพของพระเยซูเจ้าไว้ องค์หนึ่งนั่งอยู่ทางเบื้องพระเศียร อีกองค์หนึ่งนั่งอยู่ทางเบื้องพระบาท ทูตสวรรค์ทั้งสององค์ถามนางว่า นางเอ๋ย ร้องไห้ทำไม นางตอบว่า เขานำองค์พระผู้เป็นเจ้าของดิฉันไปแล้ว ดิฉันไม่รู้ว่าเขานำพระองค์ไปไว้ที่ใด เมื่อตอบดังนี้แล้ว นางก็หันกลับมา และเห็นพระเยซูเจ้าทรงยืนอยู่ที่นั่น แต่ไม่รู้ว่าเป็นพระเยซูเจ้า พระองค์ตรัสถามนางว่า นางเอ๋ย ร้องไห้ทำไม กำลังเสาะหาผู้ใด นางคิดว่าพระองค์เป็นคนสวน จึงตอบว่า นายเจ้าขา ถ้าท่านนำพระองค์ไป ช่วยบอกดิฉันว่า ท่านนำพระองค์ไปไว้ที่ไหน ดิฉันจะได้ไปนำพระองค์กลับมา พระเยซูเจ้าตรัสเรียกนางว่า มารี นางจึงหันไป ทูลพระองค์เป็นภาษาฮีบรูว่า รับโบนี ซึ่งแปลว่าพระอาจารย์ พระเยซูเจ้าตรัสกับนางว่า อย่าหน่วงเหนี่ยวเราไว้เลย เพราะเรายังไม่ได้ขึ้นไปเฝ้าพระบิดา แต่จงไปหาพี่น้องของเราและบอกเขาว่า เรากำลังขึ้นไปเฝ้าพระบิดาของเรา และพระบิดาของท่านทั้งหลาย ไปเฝ้าพระเจ้าของเรา และพระเจ้าของท่านทั้งหลาย มารีชาวมักดาลา จึงไปแจ้งข่าวกับบรรดาศิษย์ว่า ดิฉันได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว และเล่าเรื่องที่พระองค์ตรัสกับนาง ข้อคิด ความจริงที่มหัศจรรย์ที่สุดในพระวาจาของพระเยซูที่ตรัสกับมารีชาวมักดาลา พลิกโฉมโลกนี้อย่างมากคือ 1. แต่จงไปหาพี่น้องของเรา ศิษย์ทุกคนได้เป็นพี่น้องของพระเยซู ผู้กลับคืนพระชนมชีพ 2. เรากำลังขึ้นไปเฝ้าพระบิดาของเรา และพระบิดาของท่านทั้งหลาย พระองค์ทรงยืนยันว่า พระบิดาของพระองค์ บัดนี้เป็นพระบิดาของศิษย์ของพระองค์ทุกคน 3. ไปเฝ้าพระเจ้าของเรา และพระเจ้าของท่านทั้งหลาย พระเจ้าของพระองค์ที่พระองค์เรียก เอลี เอลี บัดนี้เป็นพระเจ้าของศิษย์ของพระองค์ทุกคน ทั้งสามประการนี้บรรจุอยู่ในพระวาจาที่ตรัสที่หน้าพระคูหา เมื่อกลับคืนพระชนมชีพ นี่คือผลแห่งการกลับคืนชีพที่มหัศจรรย์ที่สุดที่เราค้นพบได้ณหน้าพระคูหานั้น ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2021